के အလုံးမင်္ဂလာပါဒါဒီနေ့ကတော့ဖီတီဖြစ်စရာနေလေးပဲဖြစ်ပါတယ်။ဘာလဲဆိုတော့ဖြူဖြူရွာမှာဆိုလို့ရှိရင်အေးန်းတန်းပေါ့နော်။အဲတရွာသားအဲ့လိုကြာတဲ့ဟင်းကားတွေတိုက်တယ်အလူတွေလောက်တယ်ပေါ့နော်။ကိုလူတာလေးကိုမြင်ပြီးတော့ဒါနိုင်ငံခြားကနေပြီးတော့ပေါ့နော်။တစ်ထေးနှစ်ယောက်ကနေပြီးတော့အဲလူချင်းနေပြောလို့ပေါ့နော်။ဒီနေ့လေးစိတ်မှာသွားကြွออกมาပဲဖြစ်ပါတယ်။လာမလားမလားမလားတော့လိုက်ကြည့်ပြီးကြကြပါလို့ပြောချင်ပါတယ်။ပြီးတော့တစ်ထေးတွေကလည်း เป็ดทะเลนี่ไม่แล่ปอนเนาะกูก็ไลค์เก็บไว้หรอเกลอขึ้นมาเลยตาไลค์ป่าวมั้ยมวยหาซาวด์กันค่ะครับมวยเราจะโชว์ไลค์ดาเอโชว์ไลค์ดาเอกูอ่ะก็เดิมว่ามีกู ဟုတ်ပါပြီချစ်စရာလေးပြင်မာတော်တော်ချောတယ်ခချစ်စရာလေးเนาะဒါသူရဲ့လို့ဩဩကပူนะคะเอ้ยบ่ดีค่ะบ่ดีค่ะสวยดีค่ะครับเหมือนแบบสดใสอะไรคะ แน่นซันนี่เลยอ๋อพรัชมีเดโมอ่ะတွေ့ရအောင်ဆောတော့မင်္ဂလာပါပါ9ชุดကြီးလေးနေဒီယောက်လာပြီးကြည့်အောင်အမနာလीတို့ကလေရွာ ठी ကိုไลပြီးအလူလှုပ်ခြင်းတာအခုတော့၄စိတ်နဲ့နေအိမ်လေပြီးတော့มาဖြစ်ပါတယ်အခုတော့အိမ်အိမ်ညာจောက်มั้ยအိမ်သွားချက်มั้ยเอချက်ထားလာอ๋อไปกินกับข้าวบ้านเขาเข้า แก่เลสโก้เลสโกุเอลเลสโกสุดยอดมาล้าเลยก้าป้นนี่นะอ๋อไอ้ตู้กาเลปนนี่เะพลเออมมีคุณนะกคมิมขมีคาโะขอบคาปามาคคไย่เหรอไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรจุ๊บจุ๊บจับจุจุ๊บ อูยอ่ะยောက်ไปมีโกซีโฮเลยละเลสโกเลสโกยาบีกาลาบีอะนี่อันนี้ไม่ต้องตัดตัดๆๆละกาลาบีตัดเลยอ่ะเลสโกอ่ะโหได้ไกลไลค์ขึ้นมั้ยเอ๊ะๆเฮ้ยๆได้ไกลไลค์ขึ้นอะกูซีโฮเนี่ยโหวีมี่รู้ว่าจ้ะดีกาบอตีนไลค์อะวีมี่อ่ะวีมี่โหต้องกายออกไปอ๋อโตยกาบ่าละอ๋อเอ๊ะอะเดี๋ยวลงไปนะคะใครเนาะไหนกันละพาไหนกันสภา อันนี้เงินฝากทำบุญให้กับหมู่บ oh. ้านไะครับโอ้ดาริเตโฮเตยามาลิมุนคาจุยปดตัวอลูเงยไมไรจ้ะห้ามย่เว้ยอที่ชาลิลูบิเมอะกูโดจวาโตะเง่าเราผิดฐาน เดี oh, okay. oh, okay. b b mm ๋ยวเขาจะทํา huh. บ um. ah. ah. uh ุญให้แบบเป็นอย่างดีไหยคะเพราะตอนนี้ให้คนมาซามู่บ้านเพื่อมากินข้าวดีเลยดีเลยดีเลยอืมอืมอาหนูอระเจสซเซติบาเตเฮอันนั่อั่นตยันารเยอยยอยลูดีเลยพี่พี่อดียอะไรแมยย้อนเใช่เตรียมเลยของลิขาพขยินดีค่ะยินดีค่ะสวัสดีวนยอบคุวขอบคุณขอลค thank you บอ thank you

ม看看ไ,ไม่ได้ขายนะอันนี้ให้เอาไปกินตาพระต้องหนเ้าหาวนำพนเนาะเตเตลาวด่งลาีาลวด่งีด่าตาโราโสีจ่าอ๋อตาสีจ่าเลยมัชะมัชะช่ากาแฟมะใจรูสรชิตลาพซรูองศรอดีะอัลมเลยนูมรู้ได้ไหมที่มาจ้าแต่ทุกอย่างละโบเดี๋วอ่ะมีรัวตัดที่หะ ถ้ามีตัวมวตัวกาแฟมาลูจีสูวนเช่ตัวยดีกาแฟเลตั้งรชิ้นตัววนมาเช่ารอตัวนว่าไฟบไมาตีอยู่ในลงทับยาลูจีตัวอย่งไก่เอีวนี้ก็ตดเราก็ได้ตาเล่นมีตัวตาเล่กาแฟตาเล่กาแฟเลยนี่ตานี่เต้ตัวตเต้ตัวเอิ้วรอบิวรอบเขาบอกว่ามันจะหนาวแล้วจะสวยแล้วค่ะอ่ะหไฟปลาตาไฟบาเ ဖိုင်ပါကူရောဝမ်းချုပ်တာပါနေဝမ်းချုပ်နေပါ냐ပေါ့အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့အဲ့လိုခྱི་ခနာခနာထွက်တော်လေးဟုတ်တော့ကတိတဲ့အတိုင်းပဲမှန်မှန်ဘူးအဲ့ဆိုလို့ရှင်ဒါညအောင်အဲ့ရှင်သခွတ်သခွတ်တောက်ဆိုလို့ရှင်ဝမ်းမနဲ့အေးပြီးရောတောက်လိုက်ဒါအသေးအတွက်အသေးဆိုလို့ရှင်အမြင်အနေနဲ့မဲမသွားတာဆိုတော့လေအသားဗီတာမင်စရကိုခံအားရဲကောင်းတယ်ဘာလဲကြီးတယ်ပြီးရောဒါလည်းဒါကဘာလဲအသားကြီးတယ်ဟာဘာပြောင်းပေးရမှာလဲ เยอะเยอะเกินไปไม่รู้จะให้อะไนแล้วเยอะเนี่ยีก้อดูเลยล่าดาวกงได้ลุยอะเลยให้หมดเลยวันนี้ตาเต้ตัวเมกองหลงครบคุณค่ะขรับคุณค่ะเอบคุณค่าขอบคุณค้ะเจ๊สิมยัดีมาเลยเราให้ของขวัญแล้วเขาจะเลี้ยงข้าวเราไหมแล้วสั่งน่ยอไรอเต้แล้วสั่งอะเต้แล้วสั่งเป็นตัวบีเอตุลุทมิ้นจุ๋ยวาจี๋วาจุยมาใส่จับะพุงเนี่ยท้าไม่ลรงเฉยจียเหมืเนชีอเลี้ยงข้าวใสจัเลี้ยงเเหมอาสุดพี่่งเหมนโอเค ไม่เรียงกับผ้าก่อนโอไม่ไท้แต่เรามีอะไรอ่ะจ๊ว๊ะแต่นี่กินได้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้กินได้ไหมไม่กินได้ค่ะอร่อยไหมอันนี้ใครทำอันนี้ป้งหมึกซื้อมาป้งหมึกแป้งหมาก็โซอป้งหมึกแป้งหมึกอแป้งหมึกขนมปังอร่อยเหรออร่อยแม่แป้งหมึกเหรอขา พาหายาไ้เลยอยันช่รย้รี่ยสุ่เพยอะไรอ่ะชิส่มาเลยรูปที่ชาลีลูปีว่าหมูบออะไรบ้าขอบคุณค่ะอยเพี่ดอมดีโอ้กหลูเลเดี๋ยวมีพี่ดอมมาลูีมาลุงยูรีลูปีเดีสุ่ยย่มาเลยคือขอบคุณที่พี่เก๋เห็นคลิปน้องแล้วก็อยากทำบุญบริจาคให้คนมากค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะยินดีค่ะเนาะขอบ่อร้นนะเนาะอย่าเออทำไมว่าเราได้ทำบุญด้เหมือนกันม่าเลยชัว ขอตัวจิน่ะชวบมาแล้วกัวเลยลุงอยู่ที่วารองัวพี่ว่าถ้ารักว่าไทยอาลุว่าลุงตะทินี่เอากระดานมาลุงอะไรชอบลุงที่ชาลีไอ้โมฮงงอาเดช่วยมาลุงต้องมาลุงลูงมาลุงพี่ว่าถ้าคนไทยอาโุงโมฮิงาาช่วยมาเส้มือนตาเป็นเนตตทินเนตาเป็นเส้นสหมือนตาเนจ่าละลุงคือจริงๆอ่ะเนาะอยากให้พี่เก่งกับพี่ดโดไปที่หมู่บ้านด้วยไปประกาศไว้แล้วว่าจะมีแบบคนไทยสวยๆหล่อๆมาทําบุญอย่างเงี้ยแต่คนที่หมู่บ้านอ่ะไม่สนใจคขา่าทําบุญแต่อยากเห็นพี่เก่งกับพี่ดโดมากกว่าจริงๆแบบอยากไปมากใช่ท่านสกาย

widetilde sia le truwa le alu wo da myo le we pi raw ma alu wo ae khan chin na ae khan chin na lan a chi ni jao mo lu ala truwa di ma bae alu ngoe wo ta kha le pe lai ya alu phit taw